ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อเย่เฉิน เซียวชูรัน มาหลัน เซียวฉางคุณมาร้านอาหารฝรั่งเศสเพื่อรับประทานอาหารเช้า มีผู้ดูแลหลายคนรอคอยรับใช้อยู่ที่นั่น กล่าวเตือนแขกทุกคนที่เข้ามาว่า ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เคารพ คืนนี้มีงานพรีปาร์ตี้ที่บาร์วิวทะเลของโรงแรม คุณและครอบครัวสามารถเข้าร่วมได้ทุกคน ประธานกลุ่มบริษัทของเรา คุณเบอร์นาร์ดเอโนและภรรยาเชิญนักร้องชื่อดังตะวันนาสวีทมาร่วมงานด้วย มาหลันต้องอุทานเสียงดังออกมา อายา ตะวันนามาที่นี่จริงหรือ ผู้ดูแลฮานีพยักหน้า กล่าวว่า เป็นความจริง คุณนายมา คุณสวีทเดินทางถึงเกาะเมื่อเช้านี้ หากคุณเป็นแฟนคลับของเธอต้องไปงานปาร์ตี้คืนนี้ อาจมีโอกาสถ่ายรูปและขอลายเซ็นจากเธอ มาหลันหัวเราะสองครั้งท่าทางเย่อหยิ่ง ตบแขนเย่เฉินที่อยู่ด้านข้าง พูดอย่างโอ้อวดภาคภูมิใจ ไม่นานมานี้ ตะวันนาไปจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศจีน ลูกเขยฉันถูกเชิญเป็นพิเศษไปเป็นที่ปรึกษาฮวงจุ้ย คุณรีบกลับไปบอกเธอ อาจารย์เย่อยู่บนเกาะนี้เช่นกัน หากเธอมีเวลาว่างให้มาเยี่ยมเยียนสักครั้ง ฮานีตกตะลึง ถามด้วยความประหลาดใจ คุณนายมา ที่คุณพูดเป็นความจริงหรือ แน่นอน มาหลันพูดอย่างภาคภูมิใจ ลูกเขยของฉันไม่ใช่คนที่ใครก็เชิญได้ ครั้งที่แล้วเธอมาขอให้เขาเป็นที่ปรึกษาฮวงจุ้ย เพราะทัศนคติที่จริงใจของเธอ จึงให้หน้าแก่เธอสักครั้ง เซียวชูรันพูดอย่างอึดอัดใจเวลานี้ แม่ อยู่ข้างนอกอย่าพูดเรื่องไร้สาระ หากหลุดออกไปคงไม่ดี มาหลันไม่เชื่อคำเตือนของลูกสาว ดูที่คุณพูด ฉันพูดอะไรไร้สาระ คำพูดไหนไม่ใช่ความจริง เซียวชูรันพูดด้วยสีหน้าที่มืดมนเวลานี้ แม่ แม้เป็นความจริง แต่ไม่จำเป็นต้องพูดไปทั่วใช่ไหม เราแค่อยู่เงียบๆไม่ได้หรือ เราแค่มาเที่ยวพักผ่อนไม่กี่วันก็กลับไป มาหลันเห็นสีหน้าไร้ความสุขของเซียวชูรัน ปกติลูกสาวของเธอจะไม่แสดงความไม่พอใจออกมาตรงๆเช่นนี้ ไม่ทราบตนเองทำอะไรให้เธอขุ่นเคือง เป็นเรื่องปกติที่เธอชอบโอ้อวดไม่ใช่หรือ ตนเองทำตัวเช่นนี้มานานหลายปี เธอควรจะชินแล้วไม่ใช่หรือ อย่างไรก็ตาม แม้ปกติมาหลันชอบทำตัวเข้มแข็งตลอดเวลา แต่หากเซียวชูรันไร้ความสุขจริง ตนเองไม่กล้าทำให้เธอขุ่นเคือง ดังนั้นเธอรีบหันไปพูดกับฮานีว่า สิ่งที่ฉันเพิ่งบอกคุณเมื่อครู่ต้องเก็บไว้เป็นความลับ ห้ามไม่ให้คนนอกรู้ ฮานียิ้ม พยักหน้าตอบว่า คุณนายมาโปรดวางใจ ฉันจะไม่บอกใคร มาหลันหันกลับไปจับแขนเซียวชูรัน พูดประจบประแจงว่า ชูรัน คืนนี้ไปงานปาร์ตี้ด้วยกันนะ แม่ไม่เคยพบเห็นดาราดังขนาดนี้มาก่อน เซียวชูรันไม่ทราบเพราะเหตุใด สิ่งที่เธอนึกถึงในใจเวลานี้คือฉากที่ตะวันนาจูบนักรบสวมหน้ากากอย่างเร่าร้อนบนเวที เธอรู้สึกอึดอัดใจ พูดว่า แม่ ถ้าแม่สนใจไปคนเดียวเถอะ คืนนี้ฉันอยากพักผ่อนอย่างเงียบๆ มาหลันรู้สึกละอายใจ สายตามองไปที่เซียวฉางคุณอีกครั้ง พูดน้ำเสียงออกคำสั่ง เช่นนั้นคืนนี้คุณไปกับฉัน มีปัญหาอะไรไหม เซียวฉางคุณยิ้ม พูดว่า จะมีปัญหาอะไร มีเรื่องดีเช่นนี้ฉันต้องไปร่วมสนุกด้วย จากนั้นเธอหันไปถามเย่เฉิน ลูกเขยที่ดี คืนนี้คุณอยากไปด้วยกันไหม เย่เฉินโบกมือปฏิเสธ ตอบว่า ฉันอยากพักผ่อนในห้องกับชูรัน ฉันไม่อยากไปร่วมสนุก เซียวชูรันหันไปมองเย่เฉิน ถามว่า คุณสวีทเป็นลูกค้าของคุณ บังเอิญครั้งนี้เรามาพักผ่อนบนเกาะเดียวกัน จะไม่เหมาะสมหรือหากไม่ไปพบเธอ เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมย ไม่เหมาะสมตรงไหน เดิมเป็นแค่ความร่วมมือชั่วคราว เมื่อความร่วมมือสิ้นสุด พวกเราไม่มีความสัมพันธ์ใดอีกต่อไป เซียวชูรันพยักหน้าแผ่วเบา เมื่อพิจารณาจากทัศนคติของเย่เฉิน ดูเหมือนเขาไม่มีความรู้สึกพิเศษใดต่อตะวันนา สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกสบายใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เวลานี้ตะวันนายังไม่ทราบ เย่เฉินที่เธอคิดถึงอยู่บนเกาะแห่งนี้ เพราะเธออยู่บนเครื่องบินเป็นเวลานาน ไม่มีความอยากอาหารจึงไม่ไปทานอาหารเช้า ดังนั้น เธอนอนอาบแดดบนระเบียงวิลล่าเพลิดเพลินกับทิวทัศน์รอบตัว ครั้งนี้เธอจองวิลล่าบนน้ำทั้งหมดสี่หลัง สองหลังสำหรับผู้คุ้มกันที่เดินทางมาด้วย หลังหนึ่งสำหรับพ่อแม่ของเธอ อีกหลังสำหรับตัวเธอเองพ่อแม่ของเธอถามเธอตลอดเวลา ทำไมระหว่างทางเธอไม่โทรหาเทเวอร์ ท้ายที่สุด ในสายตาของพ่อแม่เธอ ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสมอมา ทั้งเทเวอร์เป็นแฟนที่คบหากับตะวันนายาวนานที่สุด คนในครอบครัวคิด มีโอกาสมากที่ทั้งสองจะแต่งงานกัน แต่ครั้งนี้ทั้งคู่ไม่ได้มาเที่ยวพักผ่อนด้วยกัน สิ่งนี้ทำให้พวกเขากังวลใจมากกว่าเดิม ตะวันนาบอกพวกเขาเทเวอร์ขาดฝึกซ้อมหลายครั้ง เขาต้องใช้เวลาเต็มที่ชดเชยการฝึกซ้อมที่ขาดหายไป แม้ตะวันนาอยากเลิกกับเทเวอร์ใจจะขาด แต่หลังจากคิดอย่างรอบคอบ เธอคิดว่ายังไม่ใช่เวลาเหมาะสม ไม่ใช่เพราะเธอไม่อาจตัดใจจากเทเวอร์ แต่เพราะทั้งสองคบหากันนานเกินไป รู้เรื่องเลวร้ายของแต่ละฝ่ายมากเกินไป เทเวอร์รู้ว่าเธอแอบรักเย่เฉิน แม้ยังไม่เอ่ยปากถึงการเลิกรา แต่เป็นที่รู้ดีกันโดยปริยาย หากเอ่ยปากเลิกรา จะเป็นการเลิกราอย่างเด็ดขาด ยิ่งไปกว่านั้น แฟนคลับจำนวนมากทั่วโลกของเธอต่างยอมรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ พวกเขาคิดว่าหลังผ่านความสัมพันธ์นับไม่ถ้วน ในที่สุดตะวันนาได้พบกับคนที่ใช่ หากเวลานี้ต้องเลิกรากันอย่างกระทันหัน เธอต้องถูกแฟนๆตั้งคำถามแน่นอน หากเทเวอร์เติมเชื้อเข้าไปในกองไฟ มีโอกาสมากที่เธอจะต้องประสบปัญหาทั้งภายนอกภายใน อย่างไรก็ตาม มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่มีความรู้สึกซับซ้อน เมื่อไม่มีอีกฝ่ายอยู่ในใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่อาจรักษาไว้ทำให้รู้สึกถึงความรังเกียจมากขึ้น สิ่งนี้เหมือนเวลาทานไก่ทอด มองผ่านกลิ่นน้ำมันที่เปื้อนมือ กลับรู้สึกอร็ดอร่อยมากเป็นพิเศษ แต่หลังจากกินไก่ทอดจนอิ่มหนำ เมื่อมองไปที่ร่องรอยมันเยิ้มบนมือ รู้สึกคลื่นเหียนรังเกียจอย่างบอกไม่ถูกในใจ เมื่อเธออยู่คนเดียวอย่างเบื่อหน่าย จู่ๆเสียงกริ่งประตูดังขึ้น เธอเดินมาที่ประตู มองผ่านช่องตาแมวพบว่าผู้กดกริ่งคือเบอร์นาร์ดเอโน เจ้าพ่อธุรกิจสินค้าฟุ่มเฟือยชื่อดังและภรรยา ตะวันนาเปิดประตู พูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณและคุณนายเอโน ไม่ได้พบกันนาน เบอร์นาร์ดเอโนพูดด้วยรอยยิ้มว่า ตะวันนา คิดไม่ถึงคุณจะเดินทางไกลมาพักผ่อนถึงมันดี หากคุณบอกฉันก่อน ฉันจะให้คนเคลียร์ทั้งเกาะให้คุณพักผ่อนอย่างสบายใจ ภรรยาของเบอร์นาร์ดเอโนแอบบ่นในใจ คิดว่าสิ่งที่คุณพูดตัวคุณเองยังเชื่อไหม ตัวเองมาพักผ่อนที่เกาะยังไม่ยอมเคลียร์เกาะ จะเคลียร์เกาะให้ตะวันนาได้อย่างไร ตะวันนาไม่ใช่คนโง่ แม้ตะวันนาไม่ใช่คนโง่ แต่ไม่ใช่คนฉลาดมากนัก เธอไม่ได้คิดมากเรื่องนี้ พูดด้วยความเคารพว่า คุณเอโน คุณเกรงใจมากเกินไป เกาะของคุณมีชื่อเสียงมาก ฉันอยากมาท่องเที่ยวสักครั้ง ละอายใจที่ทำให้คุณต้องลำบากด้วยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ แค่คิดไม่ถึงคุณจะอยู่ที่นี่ บังเอิญจริงๆ เบอร์นาร์ดเอโนหัวเราะ พูดว่า คนจีนมีคำกล่าว ได้พบกันคือโชคชะตา สิ่งนี้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ปาร์ตี้คืนนี้พวกเราต้องดื่มอย่างน้อยสองแก้ว คนจีนมีคำพูดอะไรนะ เมื่อพบเพื่อนรู้ใจ ดื่มกันพันแก้วยังไม่เพียงพอ ตะวันนาถามด้วยความประหลาดใจ คุณเอโนดูเหมือนสนใจวัฒนธรรมจีนมากใช่ไหม ภรรยาเบอร์นาร์ดเอโนบ่นว่า ก่อนหน้านี้เขาเคยไปติดต่อธุรกิจที่ประเทศจีน หลังกลับมาเขาเปลี่ยนแปลงเป็นดีมากกว่าเดิม เขาบอกขณะอยู่ในประเทศจีน เขาเรียนรู้การพัฒนาจิตใจและปลูกฝังบุคลิกลักษณะของตัวเอง ตั้งแต่นั้นมา เขาก็สนใจประวัติศาสตร์จีนมาก ตะวันนาอุทานว่า โอ้ บังเอิญจริง ช่วงนี้ฉันหลงไหลวัฒนธรรมจีนมากเป็นพิเศษ มาท่องเที่ยวครั้งนี้ ฉันนำชุดกี่เพ้าผ้าไหมปักลวดลายพิเศษมาด้วย เป็นชุดที่ฉันชื่นชอบมาก เบอร์นาร์ดเอโนหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่า นี่เรียกว่าผู้กล้ามีความคิดเช่นเดียวกัน คุณสวีทน่าจะใส่ชุดกี่เพ้านี้ไปร่วมงานปาร์ตี้คืนนี้ ว่ากันว่าแขกบนเกาะหนึ่งในสามเป็นชาวจีน ตะวันนาคิดกับตัวเอง ในเมื่อแขกบนเกาะหนึ่งในสามเป็นชาวจีน ข่าวที่เธอสวมชุดกี่เพ้าไปร่วมงานปาร์ตี้ต้องแพร่กระจายไปบนอินเทอร์เน็ตของจีนในไม่ช้านี้แน่นอน เมื่อถึงเวลานั้น ชาวเน็ตจีนไม่เพียงแต่ประทับใจเธอมากขึ้นเท่านั้น แต่หากทราบถึงเย่เฉิน เขาต้องเข้าใจความรู้สึกของเธอแน่นอน ดังนั้น เธอตอบตกลงโดยไม่ลังเล ไม่มีปัญหา ฉันจะใส่กี่เพ้าไปงานปาร์ตี้ค่ำคืนนี้ เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ